สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นั่งถอนหญ้าอยู่หน้าบ้าน และเอา ใบหญ้ามาดม คือ ค่อยๆถอนทีละต้นสองต้นถอนทีละใบสองใบเฮ้ย คือ ผมดีใจมากเลย เฮ้ย โอ้แม่เจ้า อย่าบอกว่าเราเจออีกแล้วนะ คือวันนี้ดีใจมากเลยครับนะนั่งถอนหญ้าอยู่หน้าบ้านแล้วก็บังเอิญว่าเหลือบตาไปเห็นนี่ผมจะให้เพื่อนๆดูครับโอ้โห มันคือต้นใบยี่หร่าครับ โอ้โห นี่ ต้นใบยี่หร่า มันงอกตามพื้น ไอ้ต้นนี้นะ คือผมถอนใบแล้วก็เอามาดม โอ้โห ผมก็งงกับตัวเองนะเนี่ยเพราะปลูกแทบตายมันไม่ขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเรามาเจอ จริงๆเลยอ่ะ อันนี้ใบยี่หร่าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย โอ้แม่เจ้า สุดยอด มันเหมือนเลยอ่ะ เอาถอนมันจนหมดแล้วใบมันเดี๋ยวขอดมใหม่ดมจนจมูกเสียหมดละ เฮ้ย เดี๋ยวขอดมอีกใบหนึ่ง โอ้ชัดเลยนี่ก็ใช่นะฮะดูดินี่น่าจะใช่นะครับ โอ้โห วันนี้นั่งถอนหญ้าอยู่หน้าบ้านนะครับเนี่ยต้นกะเพราอย่างนี้อันนี้มันเป็นกะเพราแดงเนาะกะเพราแดง ไม่ใช่นะครับแต่ต้นนี้น่าจะใช่ เดี๋ยวผมจะคัดเอาไปปลูกนะฮะนี่ครับแล้วก็ เป็นความโชคดีของผมมากเลยที่ผมค้นหาไปค้นหามาเจอต้นใบยี่หร่างอกอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับวันนี้นั่งถอนหญ้าอยู่หน้าบ้าน นี่ก็ต้นใบยี่หร่านะฮะอันนี้ต้นกะเพรานะครับนะฮะดูดิต้นมันจะแตกต่างกันเห็นไหมฮะ อันนี้จะสีแดงๆหน่อยๆอันนี้ต้นจะขาวๆหน่อยๆแต่ใบมันจะต่างกันมากเลยนี่ต้นกะเพราธรรมดา อันนี้ก็เป็นใบยี่หร่าและ นี่ครับ นี่ครับ เป็นต้นใบยี่หร่าที่เกิดขึ้นอยู่ข้างบ้านของเราตามธรรมชาติ เอายอดหายไปไหนเนี่ยโอ้โห โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเราบังเอิญเจอมันอ่ะโอ้โห วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเพาะพันธุ์ยี่หร่ากันนะครับ <laughs> ก็คือต้นยี่หร่าเนี่ยผม ได้ เพาะให้มันเขาเรียกว่าไม่ได้เพาะพันธุ์อ่ะคืออันเนี้ยไปเอาต้นเล็กๆมาจากบ้านลุงเนานะครับก็ให้มาแล้วก็ต้นนี้ด้วย ต้นนี้เขาก็เพิ่งลงดินเมื่อ2วันก่อน3วันก่อนนะครับและวันนี้เราก็จะนำต้นยี่หร่าที่เราเพาะพันธุ์ไว้หรือว่าเอาเพาะชำไว้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยเนี่ยเราจะเอาลงมาปลูกกันตรงนี้ ตอนนี้เราได้ปั้นโคกดินขึ้นมาแล้วนะฮะโอ้โหปั้นโคกเหมือนปั้นโคกทุเรียนเลย <laughs> นี่ครับโดยการใช้จอบนะฮะปั้นโคกขึ้นมา เราก็จะเอา ต้นใบยี่หร่าเอาไปปลูกในนี้นะครับ <coughs> เราทำหลังคาให้เขานิดนึงเดี๋ยวเขาจะร้อนนะฮะ เมื่อเราปั้นโคกเสร็จแล้วนะครับนี่ เราก็เขี่ยโคกออกมาหน่อย <laughs> ทำการเขี่ยโคกนิดนึงเนาะ เราจะปลูกแบบทุเรียนเลย <laughs> พูดง่ายๆนะครับปั้นโคกแบบปลูกแบบทุเรียนกันไปเลย นี่ฮะเราจะทำมันแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะเอา ทำให้ร่วนๆนะครับโดยการขูดหน้าดินขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าการขูดหน้าดินนั้นเขาบอกว่าหน้าดินนั้นมันจะ มีความอุดมสมบูรณ์นะ งั้นเดี๋ยวเราจะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ ตรงนี้เราก็จะเอาต้น ยี่หร่านี่แหละออกก่อนเนาะแล้วก็เอาวางไว้บนนี้แล้วเราก็เอาดินกบๆไว้เพื่อ ให้ ต้นยี่หร่าของเราอยู่บนนี้นะครับ วิธีการเอาออกจากนี้ก็คือ <laughs> เอามือสวมไปเลยแล้วก็หงาย นิดนึง อึ๊บ ตบๆหน่อย ให้มันหลวมๆหน่อยก็ดึงขึ้นมาได้แล้วนะฮะอ้าวยังไม่หลุดฮะ โอเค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  อ่ะยังไม่โอเคโอ้ อ่ะยังไม่หลุดอีกฮะโอ้โอ้ ตายซะแล้วมั้งยังครับนี่ฮะ เราได้ ต้นยี่หร่าของเราแล้วนะครับเราก็จับให้ดีนะเอาไปปลูกไว้บนโคกนี่ครับ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บนี่ โอ้ย สุดยอดไปเลย <laughs> นี่ครับ เราก็ตั้งให้ตรงๆนิดนึงนะนี่ฮะให้ดูครับนะฮะเห็นไหม แจ๋วเลย เราก็จะตั้งเอาไว้ตรงนี้ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะนี่ครับ แล้วก็ตั้งไว้บนนี้เลย แล้วเราก็ ใช้ ดินกลบเลยนะครับใช้ดินกลบ โอ้ยปั้นโคกอย่างสวยเลยนะฮะแหมปั้นโคกเหมือนปั้นโคกทุเรียนเลยครับโอ้โหเขาใช้แมคโครกันผมใช้จอบนะครับ นี่ครับเราก็ จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ แต่เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำรดเขาให้ชุ่มนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเอาน้ำรดแล้วมันจะไหลไหมอ่ะงั้นเราขอเอาดินขึ้นมาเยอะๆเนาะ ดินขึ้นมาปูให้เยอะๆเป็นก้อน นะครับ เพื่อเราจะรดน้ำแล้วให้น้ำมันอยู่ในบริเวณที่ ต้นไม้เราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ โอ้ยสุดยอด นี่ฮะโอ้โห เดี๋ยวขอเอาดินขึ้นไปก่อนนี่ เอาดินขึ้นไปก่อนโอ้โห สวยงามมากเลย โอ้โห นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำเขาอย่างเดียวเลย ใส่ปุ๋ยให้ดีนะฮะ รดน้ำให้ชุ่ม สูงไปหน่อยนะ หลังคาเราต่ำไปเลยนะฮะทีนี้ เดี๋ยวเราต้องทำหลังคาให้สูงกว่านี้นิดนึงเนาะ ได้หรือเปล่าเอ่ย โอ้ สวยงามมากเลย นี่เราก็ได้ต้นยี่หร่าแล้วนะครับนี่ฮะปลูกอยู่ตรงนี้เลย <laughs> มีหลังคาให้อย่างดีเลยดูดิ เห็นไหมฮะนี่ครับแต่เวลารดน้ำก็จะต้องค่อยๆนะฮะรดเขานะครับ โหอยู่นี่ดีใจมากเลยได้เจอต้นใบยี่หร่าตั้ง 2-3 ต้นนะครับ นี่ฮะ ปั้นโคกให้เขาให้สวยเลยเวลาน้ำรดก็เทลงไปในนี้นะครับ สุดยอดเรียบร้อยครับ1ต้นนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นต้นที่2ที่เราจะปลูกตรงนี้นะครับ ก็คือ ผมจะมันยังไม่งัดจากตรงนี้ออกมานะครับนะฮะตรงนี้มันเป็นต้นที่ ธรรมชาติเนาะก็คือรดน้ำให้เขาก่อนนะครับ วันนี้ <laughs> ผมนั่งแบบ <laughs> นั่งดูต้นไม้เนี่ยนะฮะนั่งดูต้นไม้แล้วก็นั่งถอนหญ้าไปเรื่อยๆนะเอ๊ เราได้เจอต้นใบยี่หร่าอันนี้ต้นกะเพรานะครับกะเพราแดง นี่ต้นยี่หร่าแล้วครับ โหแม่เจ้าเราจะเพาะพันธุ์ให้เขาแบบเขาเรียกอะไรเราจะปล่อยให้เขาโตก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเขาโตอีกนิดนึงแล้วเราค่อยย้ายเขานะฮะนี่แค่หนึ่งต้นนะฮะดูดิใบยี่หร่านี่โอ้ยดีใจมากเลยได้เจอใบยี่หร่า ใช่ไหมลองดมให้แน่ใจใบเขาหายหมดแล้วผมดมจนอันนี้เป็นต้นกะเพรา นะครับกะเพรานี่ไม่เป็นไรนะเด็ดออกได้ เนี่ยอันนี้กะเพราดึงออกไปได้นะครับแต่อันนี้ผมว่าใบยี่หร่าแน่นอน เพราะผมดมแล้วผมว่าก็ผมดมจนจมูกจะเสียแล้วนะครับเดี๋ยวขอเอาใบแหว่งๆขอดมนิดนึงแล้วกันเพื่อความมั่นใจอีกรอบนึง นะครับขอดมอีกรอบนึง สละใบหน่อยนะน้องนะ ให้พี่ดมนิดนึงนะ ใช่ครับ ใช่ครับ ใบยี่หร่าชัวร์ครับใช่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้
มันยอดมาก
สุดยอด ดีนะมันอยู่ตรงนี้มันไม่โดนเหยียบนะครับนะฮะเนี่ยคือบริเวณที่ผมคิดว่ามันจะต้องมีต้นอื่นอีกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับก็พยายามควานหาดูนะแต่ว่าเท่าที่ผมมีนี่ผมว่ามันพอแล้วนะฮะ1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น5ต้น แล้วก็ยังมีตรงนี้ ต้นใหญ่เนี่ยนะครับต้นใบยี่หร่าต้นนี้คือเขาแก่มากแล้วนะฮะผมก็เตรียมจะชำเขาใหม่ แล้วก็ยังอยู่ตรงนี้อีกนะครับต้นใบยี่หร่าของผมนะฮะนี่ฮะ คือผมชำไว้เนาะอันนั้นก็มีงอกบ้างมีเหี่ยวบ้างนะครับต้นนี้เดี๋ยวจะต้องเอาลงพื้นดินแล้ววันนี้นะครับนี่ฮะยี่หร่าทั้งนั้นเลยยกเว้นอันนี้ครับอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันจะเป็นต้นสะเดานะครับผมลองเอามาจิ้มดูนี่ก็ยี่หร่านะครับนะฮะอยากให้เขา งอกแต่เขาก็ไม่รู้จะงอกหรือเปล่า ส่วนอันนี้นะครับนี่ จะให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นมะละกอนะครับนะฮะมะละกอที่เพาะพันธุ์ไว้ยังไม่งอกเลย แล้วก็อันนี้เป็นเมล็ดใบยี่หร่าที่เราเพาะพันธุ์ไว้ แต่ว่าก็ยังไม่งอกเช่นเดียวกัน <laughs> งั้นเราไป ปลูก ต้นยี่หร่ากันดีกว่านะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยงามมากเลยดูดิ นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาต้นใบยี่หร่า ปลูกกัน ก็ ก่อนอื่นเลยเราก็ ทำโคกให้เขาอย่างสวยๆนะครับนะฮะแล้วก็เอาดินออกนิดนึง นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นของเขานั้นลงไปตรงนี้เลย โอ้ยแจ๋วมากเลยครับ ดีใจจ้ามากเลยได้เจอต้นยี่หร่าอีกตั้ง3ต้นนะฮะ แล้วก็เป็นต้นยี่หร่าแบบธรรมชาติด้วยนะครับ นี่ฮะ อ้าวงั้นเดี๋ยวเราเอา ต้นยี่หร่าต้นนี้เอาลงไปตรงนี้แล้วกันเนาะ เคาะนิดนึงนะฮะเคาะเขานิดนึง เดี๋ยวเราก็ทำหลังคาให้เขาด้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาลงไปตรงนี้เลยชุบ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  ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะฮะ นี่ปลูกให้ตรงๆ โอ้โหสวยงามมาก เอาดินกลบไว้ <laughs> เรียบร้อยครับนี่ฮะ ง่ายนิดเดียวเอง นี่เราก็จะได้ต้นยี่หร่าเพิ่มขึ้นแล้ว สวยงามมากเลยดูครับ นี่ฮะ โอ้โห เห็นไหมฮะแจ๋วเลย ได้ต้นยี่หร่าเพิ่มแล้ว โคกอันนี้ใหญ่ไปหน่อยไหม ขอเอาดินตรงนี้ไปไว้ตรงนี้ดีกว่าโรยๆไว้ให้มันเป็นรอบๆเพื่อเวลาเรารดน้ำ น้ำจะได้ไม่ไปอยู่ที่อื่น น้ำจะได้อยู่ในบริเวณนี้ ปั้นโคกอย่างสวยเลยครับ สุดยอด นี่โอ้โห เอาละเอาละแจ๋วละนะฮะเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำเราก็รดตรงนี้เนาะ เขาก็จะได้ มีความชุ่มชื้น ปั้นโคกใบยี่หร่า เฮ้ยมีที่ไหนเนี่ยเขามีแต่ปั้นโคกทุเรียนกันนี่ปั้นโคก ต้นยี่หร่า แจ๋วครับ สุดยอดครับ สวยงามครับ โอ้เอาดินใส่ๆไปด้วย นี่ฮะ ปั้นโคกอย่างสวยงามเลย แล้วเราก็ทำการเอาเสา และต่อจากนี้เราก็ใช้เสา4เสานะฮะปักลงไป เพื่อจะทำหลังคาให้กับเขา วันนี้พาเพื่อนๆมา ปลูก ต้นยี่หร่ากัน เอาเขาลงพื้นดิน หลังจากที่เราชำมาแล้วครึ่งเดือน นี่ เสาปลูกลงไปเลย ตอกลงไป เยี่ยมมากเลย ตุ๊บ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  ตุ๊บ ตอกลงไปตอกลงไปนี่ ต่อไปเราก็จะมีใบยี่หร่ากิน <laughs> ประจำแล้วไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะฮะบ้านเราจะมี ต้นยี่หร่าเต็มไปหมดเลยพูดง่ายๆนะครับ นี่ก็เป็นหลังคาของเขา <laughs> ทำหลังคาคลุมให้เขานิดนึง โอเคเดี๋ยวขอมัดก่อน เดี๋ยวมันจะโดนต้นใบยี่หร่าต้นมันยังเล็กอยู่เนาะ มา ทำหลังคาให้สวยๆ โอ้หลังคาเขาใหญ่โตมโหฬารมากเลย <laughs> โอ้ต้องระวังระวังระวัง เดี๋ยวขอมัดกันมัดตรงกันข้ามก่อนดีกว่า ขอมัดแบบตรงกันข้ามก่อน แล้วก็ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ที่บ้านนี่แหละครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระสอบเชือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ เอาที่เรามีนะครับ เอาที่เรามีตามธรรมชาติของเรา นี่ฮะ มัดไว้เลย อ๊บ เดี๋ยวก็เพื่อนๆหลายคน อาจจะถามผมว่า ทำไมไม่ยอมใส่ เสื้อแขนยาว <laughs> ผมไม่กลัวดำหรอกครับนะฮะ นี่ฮะโอ้โห แล้วก็ มัดไว้ทำหลังคาเขาให้เขานิดนึง ชาวเกษตร ถือว่าเกษตรกรจะไปกลัวเขาเรียกว่าจะไปกลัว ดำได้ยังไงล่ะครับ ไปกลัวทำไมเนาะไม่ต้องกลัวดำครับอันนี้หลังคานี้เราก็ใส่ คลุมให้เขานิดนึง เดี๋ยวเวลาเขาโตแล้วเราค่อยเอาออกนะ ให้เขาแบบว่า รัดตัวนะพอเขารัดตัวเสร็จแล้วเราค่อยเอาออกเนาะตอนนี้เขายังเล็กอยู่ เขายังถูกแดดแรงไม่ได้ <laughs> โอ้ยแจ๋วเลย <laughs> มีหลังคาอย่างสวยเลยครับดูดิ นะฮะแล้วก็มัดตรงนี้ เอาละ แจ๋วครับแจ๋วครับโอ้โห แจ๋วมากเลยนี่ ต่อจากนี้นะฮะต้นยี่หร่าเรานี่ จะเยอะมากนะครับบอกได้เลยว่าผมเพาะพันธุ์ไว้นี่โหกินพอทั้งปีอ่ะพูดง่ายๆต่อไปจะกินแกงกินอะไรก็สบายแล้วเนาะ นี่ครับโอ้โหหลังคาสวยมากเลย ฮะทรงสวย มาจะให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่ฮะ ยี่หร่า เพาะไว้ <laughs> ให้ดูนี่ ยี่หร่าครับไอ้จ๊ะเอ๋ ต่อจากนี้เราก็จะมีต้นยี่หร่าเยอะแยะมากมายเห็นไหมฮะทำหลังคาไว้สวยๆเลยอันนี้ก็เหมือนกัน นี่ จ๊ะเอ๋ นี่ เราก็ต้องค่อยๆเทน้ำหน่อยนะเพราะว่า ต้นเขายังเล็กเนาะ ค่อยๆเทน้ำลดลงไปนะครับ ดูปั้นโคกซะอย่างสวยเลยอ่ะ สุดยอดไหมอ่ะ นี่ไม่ต้องให้เขาถูกแดด น่าแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือนี้นะครับเราอาจจะย้ายเขาไปปลูกในกระถางดีกว่าไหมเพื่อลดน้ำง่ายให้เขาชุ่มชื้นง่ายนะครับเพราะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมีแมว มีหมามันเดินมานะฮะเดี๋ยว ต้นมันจะพังเปล่าๆเนาะเดี๋ยวเรา ขอถอนต้นเล็กๆนี่เอาไปชำดีกว่า ยี่หร่าครับยี่หร่า อ่ะเฮ้ยอันนี้ล่ะ เฮ้ย อันนี้ล่ะนี่นี่ นี่นี่ ใบอะไรเนี่ย ไหนขอดมหน่อยดิ เฮ้ย นี่ก็ยี่หร่า เฮ้ย โหต้นมันเกิดเยอะมากเลยอ่ะ คือมันน่าจะ ตรงนี้มันน่าจะเป็นบริเวณที่มันมีน้ำเยอะนะครับนี่ไง คือแหวกไปแหวกมามาเจอนี่อีกต้นหนึ่งเนี่ย เดี๋ยว เอ๊ เดี๋ยวตรงไหนวะนี่โอ้โหแม่เจ้า เราได้อีกหนึ่งต้นแล้วนี่ครับนี่ฮะนี่ฮะเดี๋ยวจะถอนให้ดู นี่โอ้ยเจ๋วมากเลยอ่ะมันมาเกิดตรงนี้ดูดินี่ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นต้นใบยี่หร่านี่เราถอนทิ้งไปแล้วนะเนี่ยนี่ครับ อันนี้ไม่รู้ใช่ป่ะเดี๋ยวลองดมดู ไม่ใช่ครับนี่ต้นนี้ครับนี่ครับ ยี่หร่าครับนี่ฮะโอ้โหแม่เจ้า สุดยอด1 2 3 4ต้นเดี๋ยวเราถอนเอาไปชำกันนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็พาเพื่อนๆมา เอาต้นใบยี่หร่าลงสู่พื้นดินก็คือการปลูกต้นใบยี่หร่านี่แหละ สวยมากเลยนี่ครับ <laughs> ได้แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะชำใบยี่หร่าเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าผมให้น้องปลาเขาซื้อเมล็ดเอามาอีกนะครับก็จะปลูกให้เยอะกว่านี้นิดนึงโอเค อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ